วันนี้มาเที่ยวป่าวัดบันไดม้า มาขอพรจาก หลวงปู่สุข แห่งวัดบันไดม้า เกจิ อาจารย์ ประจำหมู่บ้าน ท่านมี เมตตา กับลูกศิษย์ลูกหาลูกบ้านเป็นที่เคารพบูชา ของทุกๆคนในละแวกแถวนี้ครับ วัดป่าบันไดม้า เป็นวัด เก่าแก่ ตั้งแต่ เริ่ม ตั้งหมู่บ้าน ละแวกแถวนี้ เป็นหมู่บ้านเก่าแก่ สมัย ย้อนยุคไปต้นกรุงรัตนโกสินทร์ 200-300 ปี แล้วก็ล้างมานาน พอล้างมาสักพักใหญ่ พระรูปไหนองค์ไหนก็มาอยู่ไม่ได้ เพราะว่า วันนี้ผมก็ไม่รู้เพราะอะไรถึงอยู่ไม่ได้ แต่พอมี อาจารย์ มาอยู่ก็เลย เขาก็อยู่ได้ของเขา นี่ครับหลวงปู่ กำลังมา
มันพวงเนี่ยมันออกลูก
นี่ครับ หลวงปู่สุขไปศรีกา เกจิแห่งวัดบันไดม้า เป็น ที่เคารพศรัทธาของ หมู่บ้านละแวกแถวนี้ ผมก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาของท่านอีก คนหนึ่ง
ยิ้มยังยิ้มยังยิ้ม มีเหรอคุณว่า
เอาใส่พันที่เลย ใส่จานนะครับ ใส่พันเนี่ยปูผูกแขนให้
เอานี่บักนี้นะปั้น
ขอพรกับหลวงปู่ก่อนจะกลับ
วรวิมุตสันโตยะติทุนามาตันทิโตสุขังสุปฏิสุโขจะปาตังสุตินาสุเข เยนะพุทธังโตตังทิตังตังทนามังสัพพะพุทธาภะคะวะตาโตยังพลัง ตังหันตานันจะเตเสนะภะคังหันธามิสัพพโส
เว้ยดังแล้วอย่าลืมผมเด้อ เดี๋ยวนี้กำลังดังไปทั่ว ที่บอกกัน
เนี่ย สนใจอยู่บ่
ซื้อมาสักบาท
ฮะ
ซื้อมาสักบาท
200 อ๋อ คุ้มไหม อ่ะ คุ้มครับ เอาไหม